สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aksorn Learn ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูแพรวนะคะ ในวิชาภาษาไทยของชั้นป .5 นะคะ เรานะคะยังอยู่กันที่เรื่องของการอ่านคำในภาษาไทยค่ะ ในครั้งที่แล้วนะคะ เราเนี่ยได้เรียนเกี่ยวกับการอ่านคำควบกล้ำแท้นะคะ ไปกันหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรานะคะจะต้องมาทบทวนกันหน่อยค่ะ เริ่มกันที่การอ่านออกเสียงคำควบกล้ำนะคะ แบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือคำควบกล้ำแท้แล้วก็คำควบกล้ำไม่แท้นะคะคำควบกล้ำแท้นะคะ ก็คือคำว่าอะไรคะ กราบหรือทราบคะ จะต้องเป็นคำว่ากราบนะคะ รายละเอียดของคำควบกล้ำแท้นะคะ คือเขาจะมีพยัญชนะต้นนะคะ ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกเนี่ยสามารถที่จะเป็นได้หลากหลายมากๆค่ะ แต่สำหรับพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะ จะต้องเป็น 3 ตัวนี้เท่านั้นค่ะ นั่นก็คือรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ลองมาอ่านออกเสียง 3 คำนี้ดูค่ะ คำนี้นะคะ อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า ปรุง ปรุง คำนี้ค่ะ อ่านว่า พลิก พลิก คำสุดท้ายนะคะ อ่านว่า กวาง กวาง สังเกตได้ว่าการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำแท้นะคะ เราจะอ่านพยัญชนะต้น 2 ตัวแรกนี้นะคะ พยัญชนะต้น 2 ตัวนี้นะ ไปพร้อมๆกันนะคะ นั่นคือเอกลักษณ์ของคำควบกล้ำแท้นะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องจำให้ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีความแตกต่างอย่างมากกับคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ที่นี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ลองมาทดสอบการอ่านคำควบกล้ำแท้กันดูค่ะ มาค่ะ มาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะ คำนี้ค่ะ กริ่ง กริ่ง คำว่ากริ่งนะคะ พยัญชนะต้นของคำคำนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ กอไก่กับรอเรือนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขาจะอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราไปต่อคำที่2เลยค่ะ คำนี้นะคะ อ่านว่า เพลง เพลง พยัญชนะต้นของเขาก็จะเป็นตัวอะไรคะ นี่ที่ขีดเอาไว้ พอพาน แล้วก็ลอลิงค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่า แกว่ง แกว่ง พยัญชนะต้นของเขาคืออะไรคะ คือกอไก่แล้วก็วอแหวนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า พริก พริก พยัญชนะต้นของเขาก็คือพอพานแล้วก็รอเรือนั่นเองค่ะ เราอ่านคำที่เป็นพยางค์เดียวไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรานะคะลองมาอ่านคำที่มี2พยางค์กันบ้างดีกว่าค่ะ คำนี้ค่ะ คลอเคลีย คลอเคลีย คลอเคลียนะคะพยัญชนะต้นมีอะไรบ้างคะ เป็นคอควายแล้วก็ลอลิงทั้งสองพยางค์เลยนะคะคลอเคลียต่อไปค่ะคำนี้ค่ะ เคว้งคว้าง เคว้งคว้าง พยัญชนะต้นนะคะก็คือ คอควายแล้วก็วอแหวนนั่นเองนะคะเหมือนกันทั้งสองพยางค์เลยต่อไปค่ะคำนี้นะคะ โปรดปราน โปรดปราน พยัญชนะต้นของเขาคืออะไรคะ ปอปลาแล้วก็รอเรือนะคะนี่ แบบนี้เลยนะคะ คำสุดท้ายค่ะ คำนี้นะคะ อ่านว่า ไขว้เขว ไขว้เขว พยัญชนะต้นของเขาก็คืออะไรคะ ขอไข่แล้วก็ตัววอแหวนนั่นเองค่ะเห็นไหมคะว่าเขานะคะจะมีพยัญชนะต้นทั้งหมด2ตัวหมดเลยนะคะแล้วก็เวลาอ่านเนี่ยต้องอ่านไปพร้อมๆกันนะคะอย่าลืมนะคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาเข้าสู่การอ่านออกเสียงคำควบกล้ำไม่แท้กันนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้นะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะว่าเขาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับคำควบกล้ำแท้นะคะวิธีการอ่านเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปค่ะ เขานะคะมีวิธีการอ่านทั้งหมด2วิธีด้วยกันนะคะก็คือออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวที่1และการออกเสียงทรเป็นซอนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวที่1ที่เรากำลังจะเรียนในวันนี้นะคะเป็นแบบไหนค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าโครงสร้างของเขาจะเป็นยังไง อย่างที่บอกไปนะคะว่าคำควบกล้ำเนี่ยเขาจะมีพยัญชนะต้นทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะคะซึ่งใน การอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวที่1เนี่ยโครงสร้างคำของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะพยัญชนะต้นตัวที่1นะคะจะมีแค่4ตัวก็คือจอจานซอโซ่สอสลาแล้วก็สอเสือค่ะแค่4ตัวนี้เท่านั้นนะคะจริงๆเนี่ยจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะแต่ว่าเราเนี่ยได้จัดเขาไปอยู่ในอีกประเภทหนึ่งของคำควบกล้ำไม่แท้ไปแล้วเนาะทีนี้ค่ะเรามาดูกันที่ตัวที่2ค่ะตัวที่2นะคะก็คือตัวรอเรือนั่นเองค่ะ รอเรือนะคะจะมาบวกกับ พยัญชนะต้นตัวที่1นะคะแล้วก็จะกลายเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยมันจะมีลักษณะยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ รูปร่างหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามันเป็นไปตามโครงสร้างที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่นี้ไหมนะคะดูนี่ พยัญชนะต้น2ตัวแรกคือตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะว่าเขาจะมีจอจานกับรอเรือในคำแรกนะคะ ส่วนคำที่2คำนี้ก็จะเป็นซอโซ่กับรอเรือนะคะ คำที่3ก็จะเป็นสอเสือกับรอเรือคำสุดท้ายนะคะก็จะเป็นสอศาลากับรอเรือนะคะ เราจะใช้รอเรือเป็นพยัญชนะต้นตัวที่2เสมอนะ ทีนี้วิธีการอ่านนะคะ วิธีการอ่านของคำลักษณะนี้อย่างที่ชื่อเขาบอกเลยก็คือเรานะคะจะอ่านออกเสียงเพียงแค่ พยัญชนะต้นตัวแรกนะคะ แล้วก็ผสมกับสระแล้วก็ตัวสะกด นะคะ ทั้งหมดนี้เลยถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ ตัวแรกจะอ่านว่าอะไรคะคำแรกจะอ่านว่า เขาก็จะอ่านว่า จริง อย่างนี้เลยค่ะ เราจะไม่เอารอเรือเข้ามานะคะ จะไม่อ่านว่าจะริงนะคะ จะอ่านจริงไปเลย เราจะปิดเสียงของรอเรือไปเลยนะคะ เราลองมาดูคำที่2ดูคำนี้นะคะ ถ้าจริงอ่านแบบนี้ คำนี้จะอ่านว่าอะไรดีคะ ปิดเสียงตัวรอเรือไป มันก็จะอ่านว่า ใส ใส นะคะ มาดูคำนี้ค่ะ ปิดเสียงตัวรอเรือไป เราก็จะอ่านว่า สร้อย สร้อย สร้อยคออะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะคำสุดท้ายตรงนี้ ปิดเสียงตัวรอเรือไป เราไม่อ่านเสียงตัวนี้ เราก็จะอ่านแค่ว่า เศร้านะคะ เศร้า เศร้าเสียใจนะคะ เห็นไหมคะว่าเรานะคะจะอ่านออกเสียงเพียงแค่พยัญชนะต้นตัวแรกเท่านั้นนะ อันนี้คือสิ่งที่ห้ามลืมเลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาอ่านเป็นข้อความกันดูนะคะ เอาแบบยาวๆกันดูบ้างนะคะ ว่าเราจะอ่านกันได้ไหมนะ ในคำควบกล้ำไม่แท้ลักษณะนี้นะคะ มาที่ประโยคแรกเลยค่ะ ประโยคแรกอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าเศรษฐีคนนั้นใจดี เศรษฐีคนนั้นใจดี เศรษฐีคนนั้นใจดี ตรงไหนเป็นคำควบกล้ำไม่แท้คะ คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ จะอยู่ตรงคำว่าเศษตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ส่วนเขาจะมีพยัญชนะต้นเป็นตัวอะไรไหนมาดูซิ เขาก็จะมีพยัญชนะต้นเป็นตัว 2ตัวนี้นะคะแต่ว่าเสียงไหนจะไม่ออกเสียงมาคะ เสียงที่ไม่ออกมาเลยนะคะเวลาที่เราอ่านนะคะเมื่อสักครู่นี้คือเราไม่ออกเสียงตัวนี้ค่ะรอเรือนะคะถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในคำนะคะแต่ว่าเราก็จะไม่ออกเสียงมาเราก็จะออกแค่เศรษฐีคนนั้นใจดีจะไม่อ่านเป็นเสรดอย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะประโยคที่2เลย อ่านว่าอะไรเอ่ย พี่อยู่ที่สระว่ายน้ำ พี่อยู่ที่สระว่ายน้ำ อ่ะ เราหาคำควบกล้ำไม่แท้กันค่ะคำควบกล้ำไม่แท้อยู่ตรงไหนคะ คำควบกล้ำไม่แท้นะคะจะอยู่ตรงคำว่า สะค่ะ สะนะคะ พยัญชนะต้นของเขานะคะก็คือ สอเสือ กับ รอเรือนั่นเองแต่ว่าเรานะคะก็จะไม่ออกเสียงตัวอะไรคะ เราจะไม่ออกเสียงรอเรือนะคะจะอ่านแค่สะสะเท่านี้เลยนะคะสระตัวนี้นะคะนอกจากจะเป็นสระว่ายน้ำที่สำหรับใช้ว่ายน้ำแล้วเล่นน้ำนะคะก็หมายถึงสระผมด้วยนะสระผมเวลาที่เราแบบหัวเหม็นมากเลยเราก็ต้องสระแล้วนะคะทำความสะอาด อ่ะทีนี้เดี๋ยวขอสังเกตตัวนี้หน่อยนี่เจ้าตัวนี้สิ่งที่เราเรียนไปแล้วเขาคือคำอะไรคะเป็นคำชนิดไหนเอ่ย เป็นอักษรนำนะคะเป็นอักษรนำประเภทไหนคะ เป็นประเภทอนำยอนั่นเองนะคะชัดเจนอยู่แล้วเนอะเพราะว่า คำว่าอยู่นะคะนี่แบบนี้นะคะ ตัวเขียนเขาก็จะชัดเจนว่าออ่างจะนำยอยักษ์แต่ทีนี้ถ้าเราลองมาทวนกันดูสักนิดอนำยอเนี่ยเขาจะมีแค่4ตัวจำได้ไหมคะว่ามันจะมีตัวอะไร ขึ้นมาอีก3ตัว มันจะมีคำว่า ยานะคะยาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็อะไรคะ อย่างนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคืออะไรคะ อยาก ยายูยางอยากนะคะ เขาก็จะมาเป็นแพ็คแบบนี้นะคะสำหรับอนำยอนะเป็นการทบทวนเรื่องที่เราเคยเรียนกันไปแล้วด้วยนะคะซึ่งยายูยางอยากเนี่ยก็จะออกเสียงแค่พยัญชนะตัวนี้นะคะก็คือยอยักษ์นะห้ามลืมนะอย่าอ่านเป็นอายุอายุอะไรแบบนี้เด็ดขาดเลยนะจะผิดทันทีเลยนะคะอ่ะมาดู ต่อมาค่ะ ประโยคนี้กันเลยนี่ อ่านว่าอะไรคะ มิ้นเป็นคนจริงใจ มิ้นเป็นคนจริงใจ คำควบกล้ำไม่แท้คือคำไหนคะ คำนี้นะคะคำว่าจริงนั่นเองนี่ พยัญชนะต้นนะคะก็จะมี จอจานแล้วก็รอเรือค่ะเห็นไหมคะ เราก็จะอ่านเพียงแค่เสียงจอจานนะคะเสียงพยัญชนะต้นแล้วเราก็ไปผสมกับสระอิงองูนะคะซึ่งเป็นสระแล้วก็ตัวสะกดของคำคำนี้เราจะไม่อ่านออกเสียงตัวรอเรือนะนี่คือสิ่งที่เราต้องจำเอาไว้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำต่อไป อันนี้เลยค่ะนี่ประโยคต่อไปค่ะอ่านว่าอะไรคะ พ่อสร้างบ้านให้สุนัขอยู่ พ่อสร้างบ้านให้สุนัขอยู่ คำควบกล้ำไม่แท้อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้นะคะนี่ คำว่าสร้างนั่นเองนะคะสร้างนะคะ พยัญชนะต้นของเขาก็คือสอเสือกับรอเรือนะคะแต่ว่าเวลาที่เราอ่านออกเสียงก็จะเป็น เน้นนี่ตัวนี้สอเสืออย่างเดียวไม่ออกเสียงรอเรือนะคะเอาสอเสือผสมกับไม้โทสระอาแล้วก็งองูนะคะก็จะเป็นคำว่าสร้างนะ ทีนี้ก็เหมือนเดิมเลยเราก็เจอคำว่าอยู่ด้วยนะที่เป็นอะไรคะ อักษรนำแบบอนำยอนั่นเอง นี่ ได้ทบทวนกับเรื่องที่เรานะคะเรียนไปแล้วด้วยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราเรียนไปนะคะคำควบกล้ำไม่แท้แบบในลักษณะนี้นะเขาจะอ่านเพียงแค่พยัญชนะต้นนะคะตัวแรกเท่านั้นนะคะส่วนตัวที่2เนี่ยก็จะไม่อ่านออกเสียงออกมา แล้วอย่างที่สังเกตไปว่าเขานะคะก็จะมี พยัญชนะต้นตัวที่2เนี่ยเพียงแค่รอเรือเท่านั้นค่ะจะไม่มีตัวลอลิงแล้วก็วอแหวนเข้ามานะคะคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยก็จะมีเป็นแบบนี้เสมอเลยนะคะอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันนี่คือสิ่งที่ทุกๆคนนะคะจะต้องจำให้ได้นะ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวของคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็ได้เรียนเรื่องนี้กันจบไปแล้วเนาะทุกคนคะอย่าลืมนะคะทบทวนกันบ่อยๆค่ะแล้วก็ฝึกฝนกันเยอะๆนะคะเพราะว่าคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากคำควบกล้ำแท้ที่เราเรียนก่อนหน้านี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะเพราะว่าคำควบกล้ำแท้เนี่ยอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นควบกล้ำไปด้วยกันไปพร้อมๆกันในขณะที่คำควบกล้ำไม่แท้ในชนิดนี้เนี่ยอ่านแค่พยัญชนะต้นตัวแรกเองนะคะเห็นไหมมันมีความแตกต่างกันเยอะมากๆเลยนะคะดังนั้นทบทวนบ่อยๆค่ะฝึกฝนเยอะๆนะคะเราจะได้พูดอย่างคล่องแคล่วค่ะในวันนี้นะคะครูแพรวนะคะขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education